เอา นี่คือ ปูผัดผงกะหรี่ครับ ปูกุ้งผัดผงกะหรี่ โอ้โห มีกุ้งด้วย โอ้โห
ทำไมเวลา
สวัสดีครับ นี่ฮะ ปูผัดผงกะหรี่ฮะ ใส่ไข่เยอะๆ น่ารับประทานที่สุดเลยนะครับ เมนูที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบ และคนเกาหลีชื่นชอบนะครับ คนไทยก็ชื่นชอบนะครับ อร่อยที่สุดเลยนี่นะครับอืม โอ้ใส่ซารี่นะครับลงไปใส่หอมลงไปหน่อยนึง ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยว ก็ไฟฮะไฟโอ้ ผัดฮะไฟปานกลางครับอ่า นะ ก็กุ้งพอจะสุกแล้วนะครับ แต่ปูนี่ก็เป็นปูที่ใหญ่มากเลยนะครับ ดูจากชิ้นส่วนแล้วนะครับ น่ารับประทานครับผม ใครหิวเนี่ยครับ ตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยนะครับผมพร้อมหรือยังเพื่อนๆเออพร้อมแล้วนะครับ มากินข้าวอร่อยๆครับ วันนี้มีปูกุ้งผัดผงกะหรี่ครับ สำเร็จแล้วนะฮะ เทใส่จานแล้วหิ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 วมากินกันครับ นะ มีกุ้งซ่อนอยู่ในนี้ด้วยฮะ อร่อยอร่อย